กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกๆท่านกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้กลับมาพบกับกระผมนาย Ichiki Aseru กันอีกครั้งหนึ่งแล้ว ในวันนี้นะครับผมไม่ได้จะมาพาเพื่อนๆสร้างเกมแต่อย่างใดนะฮะ แต่ในวันนี้ครับเราจะมาทำการเตรียมพร้อมก่อนที่เราจะไปสร้างเกมกันนะครับสำหรับใครที่ เรียกว่ายังไม่เคยสร้างนะเราจะมาเตรียมตัวกันก่อนว่า ในการสร้างเกมของผมเนี่ยเราต้องเตรียมตัวอะไรกันบ้างนะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไปติดตามชมกันเลยดีกว่า อย่างแรกนะครับในการเตรียมพร้อม การทำเกมนะครับด้วยโปรแกรม Microsoft Excel นะฮะอย่างแรกเลยที่เราควรจะรู้ก็คือใน Microsoft Excel เนี่ยสูตรในการทำเกมทั้งหมดเนี่ยสูตรทุกสูตรจะต้องมีเครื่องหมายเท่ากับขึ้นต้นตัวนี้นะฮะ พอหลังจากที่เรามีเครื่องหมายเท่ากับแล้วมันจะเป็นการบอกว่าตัวนี้นะมันจะเป็นสูตรใช้ในการคำนวณอะไรก็ว่ากันไป ซึ่งใน Microsoft เรามีสูตรอะไรกันบ้างล่ะ ถ้าอะไรกันจริงๆแล้ว Microsoft ค่อนข้างจะมีสูตรเยอะนะครับสมมติว่าผมพิมพ์เท่ากับแล้วก็ A ดู เนี่ยอันนี้ก็คือสูตรทั้งหมดที่ขึ้นต้นด้วยตัว A ถ้าพิมพ์ด้วยตัว B ก็มีตัว C ตัว D มีเยอะจนตัว Z เลยนะครับซึ่งสูตรทั้งหมดเนี่ยเราสามารถไล่ไปดูได้ที่ตัวนี้ นะฮะด้านบนแถบสูตรมันจะมีตัวนี้อยู่ นะก็จะมีตั้งแต่แทรกฟังก์ชัน ผลรวมอัตโนมัติ อันนี้สูตรเก่าครับที่เราเคยใช้ล่าสุด สูตรด้านการเงิน สูตรตรรกศาสตร์ สูตรข้อความ สูตรวันที่และเวลา สูตรการค้นหา สูตรคณิตศาสตร์ และก็ฟังก์ชันต่างๆเพิ่มเติมอีกเยอะแยะมากมายนะฮะ เรียกว่ามีประมาณเกือบเป็น100สูตรน่าจะเกิน100สูตรด้วยนะฮะ เราอยากจะเลือกใช้สูตรอันไหนก็สามารถมาดูตรงนี้ได้ ถ้าเราไม่รู้ หรือถ้าเรารู้ก็พิมพ์หาได้เลยนะฮะจบอย่างแรกนะครับ อย่างที่สองนะครับที่ผมจะทำการ เตรียมพร้อมก่อนที่เราจะสร้างเกมนะครับ ก็คือผม นะครับจะชอบจัดหน้าจอของเราเนี่ยให้มีความเตรียมพร้อมก่อนที่ผมจะเริ่มอัดวิดีโอใช่ไหมถ้าสังเกตหลายๆครั้งนะ ซึ่งวิธีการจัดหน้าจอให้เหมือนกับผมนะก็คือเราเลือกตรงมุมบนขวาตรงนี้ มันจะเป็นการเลือกเซลล์ทุกเซลล์ในแผนงานนี้เลยนะ ฮะพอเราเลือกแล้วเนี่ย ผมก็จะทำการเลือกรูปแบบนะฮะ แล้วก็ทำการปรับความสูง ซึ่งผมจะใช้ความสูงหลักๆอยู่ที่50หน่วย นะฮะ50หน่วยมันมีตัวของมันอยู่นะถ้าเรากดค้างนี่ตรงเนี้ย ความสูง มันจะเป็นหน่วยพิกเซล มันเป็นหน่วยอะไรไม่รู้อะแต่ว่ามันมีค่าเท่ากับ66พิกเซล แล้วก็แนวนอนผมอาจจะไม่ได้จัดเนาะในแต่ละครั้งแล้วแต่ผม <laughs> แล้วแต่แต่ละทีนะ แล้วก็ผมก็จะชอบจัดตัวอักษร อันนี้ตัวอักษรก็แล้วแต่เราจะจัดนะ แล้วก็จัดขนาดแล้วแต่ แต่ละคนจะชอบนะฮะ แล้วก็ตรงนี้เราจะทำการจัดกึ่งกลางทุกอย่างทั้งหมดเลย มันทำให้เวลาเราพิมพ์ตัวอักษรเนี่ย ตัวเลขอยู่ตรงกลางเห็นไหม ถ้าสมมติว่าเราเลือกไปอยู่แนวอื่นมันก็จะไปแนวอื่นของมันเนาะ ผมให้มันอยู่ตรงกลางดีกว่ามันจะได้ง่ายดีนะฮะ โอเค อย่างที่ 2 เสร็จแล้วนะฮะ อย่างที่ 3 ครับก็คือการเพิ่มตัวปุ่มกดใน Microsoft ซึ่งเราจะเรียกกันว่าเป็นการเพิ่มปุ่มควบคุมนะฮะ ปุ่มควบคุมความจริงมันก็คือตัวนี้แหละ อันนี้ของผมเพิ่มมาแล้วไง เดี๋ยวผมพาไปดูก่อน วิธีการเพิ่มนะครับก็คือเรากดที่ไอตัวกำหนดแถบเครื่องมือด่วนตรงลูกศรตรงเนี้ยที่มีลูกศรลงมาเนี่ย แล้วเราเลือกคำสั่งเพิ่มเติมครับ พอเลือกแล้วนะฮะ เราก็จะทำการมาที่คำสั่งทั้งหมด รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ เสร็จปุ๊บเราก็ค้นหาตัวที่เป็นแทรกตัวควบคุมนะฮะ แทรกอยู่ไหนทอทหารสระแอ หาก่อนนะฮะ สถานีแหละ <laughs> แทรก ตรงนี้แทรกสมการ แทรกตัวนี่ แทรกตัวควบคุมนะฮะ ในภาษาอังกฤษนะครับ มันจะเป็น insert control นะฮะ ภาษาไทยก็คือแทรกตัวควบคุม พอเราเจอแล้วเนี่ย เราก็ทำการเลือกตัวนี้นะครับ แล้วก็กดเพิ่มนะฮะ กดเพิ่มเข้าไปก็จะมาอยู่ตรงนี้ เพิ่มเสร็จกดตกลงนะครับ อย่ากดยกเลิกไม่งั้นมันจะหาย กดตกลงมันก็จะโผล่ขึ้นมาตรงนี้ ซึ่งปกติผมก็จะใช้ตัวควบคุม ตัวควบคุมฟอร์มเป็นตัวปุ่มนะฮะ พอกดปุ๊บก็จะทำงานจากการควบคุมตัว macro ที่เราบันทึก macro ของเราก็จะอยู่ที่มุมมองแล้วก็ตรงนี้เนาะ macro นะฮะ แล้วก็ใน Microsoft Excel นะครับ ในบางครั้งเราสามารถตรวจสอบสูตรได้ โดยการที่ตัวนี้มันมีตัวประเมินสูตรนะฮะ สมมติว่าผมเท่ากับ sum ของ 9 ช่องนี้ ลบด้วย sum sum คือการรวมนะฮะ sum ของ 9 ช่องนี้ สมมติเอ้ยนะฮะ sum จนถึงช่องอะไรอะช่องนี้วงเล็บปิด สมมุติว่าเลขเป็นอย่างนี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 10 แล้วก็ 2 2 2 2 2 2 2 2 2 นะฮะ แล้วเราอยากจะรู้ว่า เอ้ย สูตรเนี้ยมันมาได้ไงได้ค่า 28 เนี่ย แล้วก็มาลองดูที่ประเมินสูตรนะฮะ พอกดปุ๊บ ตัวนี้มันก็จะบอกว่าตัวเนี้ย sum ตัวเนี้ยมันได้ค่า 46 เราลองไปบวกเล่นๆเอาก็ได้นะฮะ แล้วก็อันนี้ sum ได้ 18 คำนวณออกมาก็เหลือ 28 อย่างเงี้ย เราสามารถเริ่มใหม่ได้ด้วยนะฮะ อันนี้ก็คือเป็นตัวที่เราจะใช้ในการเช็คหลักๆเลยนะฮะ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับก็คือในการที่เราทำเกมนะฮะ เราจะต้องมีตัว macro คนจะไปอ่านว่า macro แหละแต่ผมชอบเรียกว่า macro มันน่าจะอ่านง่ายกว่าสมมติละกัน สมมติว่าตัวเนี้ยผมบันทึกเนาะชื่อ A B C D E F G ชื่อนี้ แล้วผมก็ทำการเลือกช่อง คัดลอก คลิกขวาวางแบบค่านะฮะ เสร็จปุ๊บ เราก็ทำการหยุดตัวนี้เนาะทีนี้ครับพอถ้าหากว่าใน macro ของในไฟล์เอกสารของเราเนี่ย มันมี macro อยู่ตอนเราบันทึกนะฮะ สมมติผมบันทึกเป็นนะ บันทึกไปที่ Desktop ผมก็ตั้งชื่อ อันนี้ Desktop ยัง Desktop แล้วนะผมก็ตั้งชื่อไปว่า 1 2 3 4 5 6 7 8 9 พอบันทึกธรรมดานะครับ มันจะแจ้งเตือนเราว่า ไม่สามารถบันทึกฟีเจอร์ต่อไปนี้ใน Workbook แบบไม่มี macro ก็คือโครงการ Visual Board ใช่ไหม Visual Board Visual Basic VB นะฮะ ซึ่งเราถ้าหากว่าเรากดใช่เข้าไปเนี่ย ไฟล์เราพังแน่นอนครับ เราจะต้องกากบาทตัวนี้ออกก่อน แล้วเรามาเลือกบันทึกชนิดใหม่นะครับ ก็คือมันมี macro ใช่ไหม เราก็ต้องให้เลือกแบบ macro enable พอเลือกแล้วเนี่ยเราจะสามารถบันทึกได้ หลังจากนั้นครับพอบันทึกเสร็จสมมติผมกาออกแล้วผมเข้าใหม่นะฮะ รอสักครู่หนึ่งนะครับ มันจะมีการบอกว่าตอนนี้ macro ถูกปิดใช้งานนะฮะ เพราะว่าในบางครั้งเนี่ย ไอตัวแบบฟอร์มอย่างที่เราบอกนะมันมีตัวควบคุม ActiveX ซึ่งมันอาจจะทำให้ระบบของคอมพิวเตอร์เนี่ยมีปัญหาได้ด้วยซ้ำนั้นเราก็เลยบอกว่ามีการปิดใช้งานไว้ก่อน แต่ถ้าหากว่าคุณจะเปิดใช้งานนะครับ มันมีหลายวิธีด้วยกัน วิธีแรกก็คือกด ตัวนี้ แล้วกดเปิดใช้งานเนื้อหา มันก็จะมีให้เลือกตรงนี้นะฮะ อันนี้คืออย่างแรกที่สองก็คือกดเปิดใช้งานเนื้อหาเลยนะฮะ ก็จะใช้งานได้ หรือถ้าสมมุติว่าเราแบบเฮ้ยอะไรเนี่ยกดกาทิ้งไว้ก่อน มันจะแก้มันจะอันนี้ไม่ได้เนาะเราก็ต้องไป เปิดใหม่ก็คือเราเลือกที่หน้าแรกแล้วก็ข้อมูล นะฮะ แล้วเราก็ค่อยเปิดใช้งานเนื้อหาเหมือนเดิม ก็จะสามารถใช้งาน macro ได้ ก็จะเป็นประมาณนี้ สุดท้ายครับสุดท้ายแล้วอันนี้ ก็คือเวลาที่ผมสร้างเกมเสร็จ ผมจะทำการเอาส่วนที่ไม่เกี่ยวข้องซ่อนเอาไว้ ไม่ได้ลบออกนะ แค่ซ่อน ทีนี้เราจะทำการซ่อนทั้งแนวตั้งและแนวนอนให้เหนือพื้นที่นะสมมติว่า พื้นที่มันมีแค่นี้ที่เราต้องการ ผม mark เอาไว้ก่อนฟึบประมาณนี้ แล้วผมต้องการซ่อนส่วนที่ไม่เกี่ยวข้องเลย ผมเลือกตั้งแต่แถว J ใช่ไหมอันนี้ผมเลือกที่แถว J นะนี่ แต่ปุ๊บผมกด Ctrl Shift แล้วกดไปด้านขวา มันจะทำการเลือกจนสุดแผ่นงานเลยนะฮะ พอหลังจากนั้นปุ๊บเราก็ทำการซ่อน คอลัมน์ ถ้าเป็นแนวตั้งซ่อนคอลัมน์ แนวนอนก็คล้ายๆกันครับ เลือกที่แถว Ctrl Shift ลงไปข้างล่างสุด แล้วก็กดซ่อนแถว นะฮะ มันก็จะเหลือแต่เฉพาะส่วนชิ้นงานที่เราต้องการและในตอนนี้ ประมาณนี้นะครับ โอเคครับผม และนี่ก็คือ การเตรียมความพร้อมก่อนสร้างเกมด้วยโปรแกรม Microsoft Excel นะครับ หากเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ดูแล้วถูกใจนะฮะ ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปวิดีโอใหม่ลงได้นะครับผม โอเคครับผม วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คราวหน้า บ๊ายบาย